ฟอเฟซทั้งIG แต่ไม่พบรักที่เราอยู่ในเอามาให้ยก แค่ชายรูปสาวดาบลามกบ้านที่ไม่รวยแต่ไม่รังพด
เอ้ย เอ้ย
ก็เธอมันเรื่องมาแล้วไม่มีใครคบ
เอ้ย อ่าคุยมาตั้งนานแต่ไม่ได้จอง เราเคยได้รักแต่ไม่ได้ครอง เธอคุยกับ
หัวใจต้องใช้กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียว
ตอนนี้เราอยู่ในเว็บ Overspin ครับ ผมได้เติมเครดิตมา 1,000 เครดิต ก็ฉลองเว็บเปิดใหม่นะครับ แจกของ rare มากมาย เติมเกิน 230 บาท มีโอกาสได้ของถึง 16%วิธีการเติมเงินก็ตามนี้ครับ ก็จะมีซองของขวัญ มีทัวร์เลทแล้วก็ธนาคารนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสุ่มของนะครับ สุ่มของก็จะมีหมัด rare มีท่าทาง แล้วก็สุ่มเพชรไม่เกลือด้วยนะครับ สุ่มเพชรไม่เกลือก็ตามนี้ครับ สุ่ม 1 ครั้งนะครับ ก็จะอยู่ที่ 59 เครดิตเองนะครับ ก็มาสุ่มได้นะครับผมใครที่อยากสุ่มเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะมาสุ่ม ID นะครับ ก็นี่เลยนะครับ ID ที่ผมจะมาสุ่มนะครับ มี 2 ช่องเองนะครับ 499 เครดิต หรือ 499 บาทนะครับ ก็กดไปเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครั้งแรกนะครับ จะได้อะไรครับ ถ้าเราตกเครดิตครับ เราจะได้แค่ 100 เครดิตนะครับ โอ้โห ได้ 100 เครดิตครับ อันนี้ก็คือขาดทุนนะครับ ขาดทุนเยอะเลยแหละนะครับ ก็มาสุ่มอีกหนึ่งครั้งครับ เพราะว่าตังค์เราเหลือนะครับ ก็มาสุ่มครับ ครั้งนี้ไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะครับ มาดูสิ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ID rare ครับผม โอ้โห ได้มาแล้วนะครับ ID rare ครับ ก็แคปแล้วก็ทักเพจไปนะครับ แล้วเราก็จะได้รับ ID นะครับที่เราสุ่มได้นั่นเองนะครับ ใครที่อยากจะสุ่ม Overspin ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ
I make your speakers bang.
เห็นตัวเข้าไว้
ตัวเข้าไว้
ฉันต้องการกระสุน
ฉันต้องการกระสุน ฉันต้องการเมีย
In your arms without falling to your feet. But I said, to the rain, watch it pour as I touch your face.
ขอติดตาม every night every day every month every time ลงหากเจ้าทั้งใจโอ้สาวเล่าเจ้านั้นสวยอัญมณีแดนจำปา
อย่าให้ฉันต้องรอคืนนี้ Let turn up the body
หัวใจนะไม่ใช่เซเว่น เอาซ่อมมาเซียวมา ซ่อมมาเซียวมาไปไปไป ไป
โตเกียวเนยกรอบไหมครับอร่อยนะ มีรสอะไรบ้าง มีรสเนยนมแล้วก็มีรสนูเทลล่าแล้วก็รสเนยถั่วสกิปปี้ มีรสคิทแคทไหมรสคิทแคทก็มีฮะรสโอรีโอล่ะรสโอรีโอไม่มีอ่ะ โอเค เอารสโอรีโอ นี่ไงความจริงเหรอบอกว่าไม่มีโอรีโอไง
ถามอะไรหน่อยดี ว่า พวกนายต้องพูดความจริงเท่านั้นนะได้พวกนายเป็นแฟนกันใช่ปะ ใช่ พวกนายเคยนอนด้วยกันปะเคย แล้วพวกนายเคยอาบน้ำด้วยกันปะเคย เออฉันหมายถึงตอนปัจจุบันนะก็ใช่ไง แล้วพวกนายเคยเห็นไอ้นั้นของกันและกันปะ เคย ไปด้วย เราเคยปีกันปะ เคย
เก่าปะเก่าปะ เอออยากยินดีขอคิวก่อนเนาะ โอ้ย โอ้ เห็นไหมพี่ถือเห็นไหมเห็นเชียวไว้ฮัลโหล ปึ้งปึ้งเด้ง ว่าเอะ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 ว่าเอะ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  ว่าเอะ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 
เราเลิกกัน ไปเลย
ทำไมไม่งอวะ
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้จักมึงเลย
ต้องง้อหน่อยดิต้องง้อผัวก่อน
ไอ้สัส
รัตนาต้องง้อผัวดิ
ส้นตีนเนี่ย
บอกว่าผัวจะเลิกบอกว่าอย่าไปที่รักต้องพูดแบบนี้
แต่งเรื่องกูไม่พูดเลย
ที่รักเราเลิกกัน
มึงไปเลย
เนี่ย เถียงนา ส่วนเนี่ย เถียงเมีย
ครับ นู่นเถียงนาครับ นี่เถียงเมีย
จะเถียงอยู่ไหมทีเนี้ย
เราเลิกกันแล้วนะ แกจำได้ไหม การที่เราเลือกที่จะเดินออกมา มันไม่ใช่เพราะว่าเราไม่รักแก ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ต้องการแกนะ แต่เราแค่รู้สึกว่า เราควรถอยออกมา ถอยมาอยู่ในที่ของเรา ดีกว่าอยู่ตรงนั้น แต่แม่งไม่มีค่าอะไรสำหรับแกเลย
พูดถึงกี่ทีผมก็เศร้าเพราะยังดีสู้คนเก่าที่เธอรักยังไม่ได้มันยังไม่ใกล้แต่ก็ยังดีได้ระบายไปกับบีความผิดหวังของคนเรามันเป็นเรื่องปกติคิดถึงเธอโดยไม่ต้องดัดจริตชอบเวลาที่เธอยิ้มแล้วเป็นตาสละอีเหมือนผมโดนกรรมการเข้ามาสั่งแยกชกกลางคันที่ต้องช้ำและฟกคนอื่นอาจจะมองเธอเป็นนางแม่มดแต่ว่าเธอสำหรับผมมันคือรักแรกพบ
แล้วก็ไอ้พวกผู้หญิงที่แบบเข้ามาแต่งตัวในโซนดีๆแล้วแบบ ก็จะมาหาแต่คนแต่งตัวดีๆนะฟังไว้นะครับมันหน้ามันโหนกอีดอก
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, allez, allez.
ขอเธอมากอด เธอทำให้ฉันหลงเลยลืมทางออก ก็อยากจะบอกเธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักอีกกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคย
และเธอยังมีใจ แต่ห่วงเธอมากกว่าสิ่งนั้น คนที่ผมจองแล้วนะ